สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูเครื่องตัดหญ้านะครับ ที่ผมใช้เองประจำอยู่ทุกวันนะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้าที่ผม DIY ขึ้นมา โดยใช้หินเจียกับการตัดหญ้านะครับ จากร้านขายของเก่านะครับ การใช้งานก็ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ประหยัดไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ ใช้ที่บ้านได้เลยและใช้ทนทานนะครับ เดี๋ยวทดสอบนะครับ นี่นะครับ คือผมจะใช้ dimmer นะครับ ต่อเพื่อเป็นตัวเร่งเบานะครับ ของเครื่องเจียแต่ผมจะเร่งค้างเอาไว้ในระดับที่ เรียกได้ว่าปานกลางนะครับ ไม่ให้เครื่องตัดหญ้าของเราทำงานหนักนะครับเนี่ยครับ ก็ปรับขึ้นนิดนึงแล้วก็สามารถเปิดเครื่องแล้วก็ตัดได้เลยนะครับ น้ำหนักนี่บอกเลยว่าเบามากนะครับ ผู้หญิงก็ตัดได้นะครับ ผู้ชายก็ตัดได้เหมือนกันนะครับ เพราะไม่มีน้ำหนักเลยนะครับ น้ำหนักเบามากนะครับ ยกมือเดียวนี่สบายเลยนะครับ มาตัดดูนะครับดูผลงานนะครับ ตัดไปเรื่อยๆแบบใจเย็นๆนะครับ ตัดได้ทั้งวันนะครับ เพราะว่าผมจะตั้ง dimmer เอาไว้อยู่ระดับปานกลางนะครับ เพราะว่าเห็นหลายๆที่เขาจะต่อไฟตรงเข้ามาเลยนะครับ ที่เครื่องเจียร์จะทำให้ร้อนเร็วนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือเครื่องเจียร์ของเราจะอยู่ในระดับอยู่แบบกลางๆนะครับ ก็สามารถตัดได้เหมือนกัน แล้วก็แรงก็คงที่นะครับ ไม่ต้องทำงานหนักมากนะครับ เครื่องเจียร์เราสามารถตัดได้ยาวๆนะครับ ตัดได้ทั้งวันนะครับ ตัวนี้ครับตัดกิ่งไม้ตัดอะไรก็ได้กิ่งไม้เล็กๆนะครับ ทดสอบให้ดูกันเลยอุปสรรคก็อยู่ตรงที่น้ำมันนี่นะครับ ราคามันแพงผมก็เลยต้องเปลี่ยนมาใช้แบบเสียบปลั๊กไฟฟ้านะครับ หลายๆท่านอาจจะสู้ไม่ไหวนะครับ ราคาน้ำมันในช่วงนี้ครับ น้ำมันก็ลิตรละ 40-50 บาทนะครับ แบบนี้ก็เสียบปลั๊กก็จบเลยนะครับ ก็ การใช้เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ก็คือเราให้ดูพวกสายไฟอะไรด้วยนะครับ ให้ตัดไปเป็นหน้านะครับ ครับนี่มาดูผลงานนะครับ ตัดได้ดีเหมือนกันนะครับครับ ตัดจำๆหญ้าสั้นหญ้ายาวก็ตัดได้ครับ อยู่ที่เราจะเลือก ใบนะครับ ใบผมก็ใช้อยู่ประมาณ8นิ้วนะครับ ใบ8นิ้วใบตัดอินอะไรแบบนี้ก็ใช้ได้ครับ ไม่ต้องให้ใหญ่มากนะครับ ให้มัน พอดีกับเครื่องเจียของเรานะครับ ครับเดี๋ยวมาตัดให้ดูแบบใกล้ๆอีกมุมหนึ่งนะครับนี่ครับถ่ายให้ดูแบบใกล้ๆนะครับ เราก็จับ สายอย่างเดียวเลยครับเพราะว่าผมไม่ได้ ทำแบบเป็นคันเร่งอะไรอย่างเงี้ยครับ เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์แล้วก็ ใช้ได้เลย ครับ แล้วก็คอยดูสายไฟนะครับ ข้างหลังให้ตัดไปเป็นหน้านะครับ ถ้าเรา ไปตัดย้อนอะไรแบบนี้อาจจะ ไปเผลอโดนสายไฟอะไรบ้างนะครับ ครับ ก็มี ข้อเสียข้อเดียวนะครับในการใช้เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับ ก็พยายามดูสายไฟแค่นั้นแล้วก็ ตัดไปได้เลยนะครับ นี่ครับท่านไหน มีความเป็นช่างอยู่แล้วก็ ดูไม่ยากนะครับ ทำได้เลยครับแบบนี้ หญ้าที่ตัดได้ก็ เตียนโล่งนะครับ อันนี้แบบผมใช้ใบตัดเอ็นนะครับ ใบตัดเอ็นก็ดีนะครับ เข้าซอกเข้ามุมอะไรอย่างเงี้ยครับ ใบตัดเอ็นนี่ถือว่าเป็นใบที่ อันตรายน้อยที่สุดนะครับ ในประเภทพวกใบตัดหญ้านะครับ แต่ยังไงเราก็ต้องใส่หน้ากากนะครับ กัน ของอะไรที่มันจะมากระเด็นเข้าตาเข้าหน้าเรานะครับ นี่ครับ สำหรับท่านที่ มีเครื่องตัดหญ้าที่แบบเสียแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เอามาดัดแปลงทำได้เลยนะครับ ถ้าไม่อยากใช้แบบน้ำมันเอาไว้สำหรับใช้ตัด ตามบ้านนะครับ ระยะใกล้ๆที่เราเสียบปลั๊กถึงอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าไหนมีฝีมือทางช่างอยู่แล้วก็พอจะดูออกนะครับ นี่ครับ หรือมีอะไรสงสัยก็ สอบถามมานะครับ ครับผมเดี๋ยวผมว่างผมก็จะเข้าไปตอบให้นะครับ ก็นี่ผลงานนะครับ หลังจากตัดแล้วก็กวาดใบไม้กวาด เศษหญ้านะครับ นี่ครับผลงานของเจ้านี้นะครับ เครื่องตัดหญ้าแบบ DIY นะครับ สำหรับผมก็จะใช้ตัวนี้แหละครับเครื่องตัดหญ้าตัวนี้ก็จะทำเอาไว้ประจำบ้านเลยครับ สำหรับผมก็คิดว่า ใช้ดีแล้วนะครับ ครับผมขอบคุณครับ